คุณยายเนี่ยเดี๋ยวให้เขาไปคุยกันให้เรียบร้อยแต่เรื่องนี้ที่ปทุมธานีไม่รู้ว่าจะคุยกันได้เรียบร้อยไหมกับเหตุการณ์ที่แก๊งวัยรุ่น นัดคู่อริมาเหมือนกับโทรล่อมาพอออกมาปั๊บเนี่ยนะฮะเอามีดซึ่งดักรออยู่แล้วนะไล่ฟันเท่านั้นไม่พอ
ค่ะ
จุดไฟเผาซ้ำโอ้โหคือจิตใจมันต้องทำด้วยอะไรคุณผู้ชมฮะนี่วัยรุ่นนะแล้วยังเป็นเยาวชนเกือบทั้งหมดลองดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยรุมตีเขารุมเตะเขากระทืบเขาแบบนี้แล้วจากนั้นเนี่ยก็จุดไฟใส่ขวดแล้วปาเขาใส่แบบนี้เลยคือเบื้องต้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับมีคนเจ็บเนี่ยอยู่2คนซึ่งอาการเนี่ยสภาพคือ
โหดมาก
บริเวณมือเนี่ยนะฮะมีร่องรอยบาดแผลเต็มไปหมดเลยเพราะไม่ได้ถูกทำร้ายอย่างเดียวถูกไฟเผาด้วยนี่แล้ววันนี้ถามว่าทำไมเราถึงต้องตามเรื่องนี้ต่อเพราะเขาได้ไปนัดเจรจาพูดคุยกันบนโรงพักเนื่องจากว่าหมอปลาเองก็ลงพื้นที่มาแล้วมาจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆเรื่องนี้ถูกร้องผ่านรายการร่วมด้วยช่วยสู้ของอมรินทร์ทีวีหมอปลาก็เลยต้องไปหมอปลาบอกว่าไม่ไหวแล้วนะคือครอบครัวของคนเจ็บเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่ามันเป็นการล้างแค้นกันไปล้างแค้นกันมาไอ้ฝั่งนี้มาล้างแค้นฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้มาล้างแค้นฝั่งนี้วันล่าสุดที่มันรุนแรงมากที่สุดก็คือฝั่งที่ถูกแก้แค้นกลับถูกจุดไฟเผา
โอ้
ซึ่งเรื่องนี้หมอปลาบอกเอ้ยมันต้องคุยกันแล้วแหละเพราะไม่อย่างนั้นมันต้องสักวันมันฆ่ากันตายแน่นอนก็เลยเรียกนะคะแม่ของวัยรุ่นชาย2คนที่ได้รับบาดเจ็บมาที่สภ.เมืองปทุมธานีหลังจากนั้นเพื่อขอให้ช่วยกันจับผู้ก่อเหตุแล้วไปตามผู้ปกครองของฝั่งผู้ก่อเหตุให้มาปะกันที่นี่ ให้มาเคลียร์กันอ่ะให้มาเจอกันจะได้ไม่ต้องตีกันไปดูจังหวะที่หมอปลานั่งหัวโต๊ะแล้วบอกอ่ะนี่ไงผู้ปกครองสองฝั่งมาแล้วต้องจับแยกนะจับผู้ปกครองแยกนะไม่จับเด็กแยก
อ๋อ ครับ อ๋อ
ค่ะ
วันนั้นหนูสงสารค่ะตอนแรกหนูจะไม่เอาอะไรกับเขาด้วย แต่พอหนูไปเห็นลูกปืนอยู่ในห้องถ้าเกิดโดนลูกหนูจะทำ ถึงลูกหนูขึ้นไปเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไร
ว่าใช่ ครับไม่ไรไม่ไรไม่ต้องเถียงกันนะไม่ไรเพราะต่างคนเนี่ยแม่เบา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 เห็นไหมเห็นไหมนี่ต่อหน้า นี่ต่อหน้าตำรวจนะเป็นไงนี่ต่อหน้าตำรวจดู เบาเบา ฟัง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 พอแล้วนะครับไม่เป็นไร นะครับไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยถ้ามีหลักฐานสนับสนุนนะครับแล้วก็ ตำรวจต้องดำเนินคดีนะครับ ตามนั้นแล้วก็วันนี้นะครับ อยากจะให้ไปปรับความเข้าใจนะครับทั้งเราด้วยนะครับเราต้องเข้าใจว่า ในฐานะผู้เสียหายเราเนี่ย อาจจะเป็นผู้ต้องหาในคราวต่อ
โอ้ตำรวจบอกว่าเบาได้เบาเราอะเบาคือสองคนเนี่ยที่ใส่ฮู้ดเนี่ยคือน้องยังเด็กอยู่เนาะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
15 16 17 18มี15กับ18คนนึงนั่งอยู่ฝั่งนี้คือฝั่งนี้เป็นฝั่งที่เจ็บนะ
เออ
แล้วเขามาร้องหมอปลาผู้ปกครองฝั่งหมอปลาก็บอกว่าอุ๊ยถ้าเรื่องมันจบเดี๋ยวเราเรียกผู้ปกครองฝั่งนู้นมาด้วยผู้ปกครองฝั่งคนก่อเหตุอยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งตำรวจอีกฝั่งหนึ่งและ
เออ
ค่ะ
อันนี้คือแม่ของฝั่งก่อเหตุที่นั่งอยู่หลังน้อง
เออ
ถ้าจากภาพคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า เธอมาแก้แค้นลูกฉัน
เออ
นี่ก็บอกว่าก็ลูกป้ามัน ดักผมเกาะอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออ อ๋
โอ้โหไปกันใหญ่อะ
อ คือ ทางฝั่งไอ้คนเจ็บที่โดนไฟเผาเนี่ยก็บอกว่าไอ้พวกนั้นน่ะมันมาล้างแค้น่ไอ้พวกนั้นก็บอกก็มึงอ่ะมาทำร้ายพวกกูก่อนอ่ะขออภัยนะคุณผู้ชมครับนี่คือ
ใช ใช่ เรื่องจริง
พูดกันต่อหน้าผู้กำกับเลยผู้
ตำรวจ
ค่ะ
กำกับต้องมาจับแยกเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆคือนอกจากลูกกับลูกมีเรื่องกันแล้วแก้แค้นเอาคืนกันแล้วแม่กับแม่ก็ไม่ยอมลดลาวาศอกกันเลยก็บอกเนี่ยเธอลูกเธอน่ะผิดลูกฉันไม่ผิดสุดท้ายคุณผู้ชมครับตำรวจบอกว่าเอาล่ะ จัดการทั้งสองฝ่ายเพราะมันมีคดีทั้งคู่เพราะก่อนหน้านี้ไอ้ฝั่งคนที่โดนเผาเนี่ยไปไล่ยิงไอ้ฝั่งคนกระทืบเขาเขาก็เลยมาเอาคืนเพราะฉะนั้นมีคดีติดตัวทั้งสองฝั่งแล้วตำรวจบอกเลยมีคนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะ14 คนออกหมายจับไปแล้ว5เดี๋ยววันจันทร์เนี่ยจะขอหมายจับเพิ่มอีก5ส่วนใหญ่เป็นเยาวชนล็อกตัวมาได้แล้วตอนนี้2 คนเท่ากับว่ายังเหลืออีก12ที่ยังตามตัวอยู่เนี่ยนะฮะแล้วประเด็นคือวันนี้เราได้คุยกับแม่ของนายตะไอคนที่ไปไล่ฟันเขาด้วย แม่ของนายตะเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับเขาพูดเลยนะบอกว่ายอมรับนะว่าตะเนี่ยคือตกเป็นผู้ก่อเหตุจริงและแม่ก็เป็นคนพาลูกชายเข้ามามอบตัวกับตำรวจเองด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็ลูกฉันไปเผาเขาอะเนาะแต่ว่าไปกับเพื่อนแหละแล้วเพื่อนมันก็ชวนกันลองฟังเสียงแม่ดูค่ะ
ยิงอะไรเงี้ยก่อนอะไรประมาณเนี้ยแบบเอาปืนปากกาอะไรเงี้ยเห็น ฝ่ายตรงข้ามอ่ะฟักปืนมาเขาก็วิ่งแล้ว เขาก็พอหลังจากนั้นมันจะมีแชทมาขู่เนี่ยจะมีแชทอยู่ว่าใช่ว่าหารุ่นน้องเขาอ่ะเขาอ่ะ จะตามยิงรุ่นลูกพี่ ลูกพี่มึง ลูกพี่มึงวิ่งอย่างไวก็คือลูกตะคือตะคือลูกชายว่า ลูกรุ่นพี่มึงวิ่งอย่างไวเลยนะกูจะกด ยิงหัวซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ทางนี้ก็โมโหขึ้นเลย และไอ้ รูปที่หลุดออกมาไอ้คลิปที่หลุดออกมาที่เป็นไฟเผาอะนะคะ
นี่เห็นไหมมีแชทขู่ด้วยว่าจะยิง
ค่ะ
อ๋อ
หัวฉันเลย
ไอ้ฝั่งที่บาดเจ็บที่ถูกไฟเผาเนี่ยมาขู่ไอ้ฝั่งยิงใช่ไหม
ใช่ ถูก
ไอ้มาขู่ฝั่งที่เอามีดไปไล่ฟันเขาแล้วแม่บอกเลยนะฮะบอกว่า
ฝั่งแม่ ฝั่งลูกแม่
ยืนยันนะว่าลูกฉันโดนไอ้ฝั่งคนที่บาดเจ็บเนี่ยมาไล่ยิงก่อนบุกมาถึงที่ห้องเลย
เล่นงานก่อน
ค่ะ
โอ้กลายเป็นแบบนี้ไปซะได้
นี่นะคะแล้วผู้สื่อข่าวเรามีถามนะว่ายังจะแก้แค้นไหมคือถามนายปอนคนวัยรุ่นที่ถูกโดนเผามือเนี่ยนะคะเขาตอบทันทีเลยนะแก้แค้นครับ
เอ้า โอ้โห
เฮ้ย
อ้าวจะตามไปแก้แค้นแน่นอนผู้สื่อข่าวยังถามย้ำอีกนะว่าอ้าวโดนจับก็ยอมเหรอเขาบอกว่ายอมค่ะ
โอ้โห
โห
มาขอมาที่หน้าหมู่บ้านพวกผมเองครับ
เขามาหาเองครับพี่
แล้วเขามายังไง
ผมให้แฟนผมทักไปหาครับพี่
ก็ทักไปล่อเขากลับมาครับเหมือนกันเหมือนที่ผมครับ
ใช่ครับพี่ทักไปรอให้เขามาหาผมครับพี่
ใช่ครับ
แปลว่าเราก็วางแผนล่อเขากลับมาจะมาเอาคืนเขา
ผมจะให้มาหาตำรวจนะพี่
ตอนแรกผมจะให้มาหาตำรวจแต่เขา
เพราะตอนแรกผมยังไม่ทำร้ายเขาผมบอกอะโทรเรียกตำรวจเลยครับพี่
ใช่ครับผมเพราะผมไม่มีอาวุธกันเลยครับ
ใช่ครับ
ฝั่งเขาก็เอาคืนกันไปกันมาอย่างเงี้ย
ไม่รู้ครับพี่ถ้าฟังผมผิดผมก็ยอมติดคุกครับพี่แต่ถ้าเขาผิดแล้วเขาไม่โดนอะไรเลยอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปต่อไง
ผมก็ไม่ ครับ
ไม่แต่หลังจากนี้เราจะยังแก้แค้นกันไปกันมาไหมอ่ะ
ถ้าเขาไม่ติดคุกกับผมแก้แน่ครับพี่ ถ้าเขาไม่โดนจับอะถ้าเขาผิดอะครับพี่แล้วเขาไม่โดนนะครับพี่เพราะถ้าผมผิดผมยอมติดครับพี่ ครับ
แล้วถ้าเราไปแก้แค้นแล้วเราผิดเขานะแล้วเราติดแทนนะเราโอเคเหรอ
ก็ได้ครับพี่ถ้าเขา
นี่ โอ้โหทั้งคู่เลยทั้งบีกับปอนคนเจ็บที่ถูกไฟเผามือโอ้ยอมยังไงผมก็แก้แค้นต้องบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะความรุนแรงทำแบบนี้ผิดกฎหมายแล้วดูแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมานอกจากเจ็บแล้วติดคุกด้วยนะถ้าเป็นเยาวชนก็ไปบ้านพินิจเลยสถานคุ้มครองนู่นแล้วดูมันคุ้มไหมกับอนาคต
ค่ะ
จะเรียกว่าอนาคตของชาติได้ไหม
คือถ้าเราฟังจากพ่อแม่ผู้ปกครองสองฝ่ายนะคิดว่าให้ผู้ปกครองสอนคงไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าก็มีแนวคิดอีกแบบหนึ่งคงต้องให้ตำรวจเข้าไปจัดการเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุรุนแรงกว่านี้มาที่อีกหนึ่งเรื่อง